นายมันเดินมาแล้วสายอ่ะนั่นน่ะเดินนู่นแล้ว นั่นไงเห็นไหมมันเดินนู่นแล้วนู่นนู่นนู่น นั่นไงก็เดินกับพวง ก็เดินเอาป้าเขานั่นไง เออ <laughs> หวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เนี่ยพี่เกดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแท้ฮะแท้ฮะสวัสดีครับ <laughs>
안녕하세요. สวัสดีครับ
ลูกน่ารักคนเดียวเหรอสบายดีไหมคิดถึง
สบายดี
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ของที่ฝากซื้อ
เนี่ยจ้ะฝั่งทางนี้จ้ะเนี่ยเข้าไปตรงทางเนี้ยแต่เห็นว่าป้าว่า มันยาวเลยนะ แบบคนเยอะอยู่เดิน
อันนี้คนเกาหลีเปล่า <laughs> คนไทยคนไทยเออดีใจดีใจดีใจเอ้ยมาเจอนี่ดีใจมากเลย
คนไทยค่ะ ขวบแล้ว
ไปหาอะไรกินกัน
3 ขวบแล้วค่ะจ้ะเพิ่งเต็ม
เรียนยัง
ก็พ่อเขา
เกาหลีเขาสตาร์ทเรียนกี่ขวบ กี่ขวบแล้วพี่
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ แทฮาสวัสดีครับแทฮา อันนี้เห็นไหมแทฮาพูดไทยได้
어, 태아.
อ่ะโชว์ของเล่นโชว์ของเล่น
คนก็ 8 เดือน 7 เดือนอย่างเงี้ยก็เอาไปเข้าได้ใช่
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง สายเปิดดิ นี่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 เอารถมานี่มีไดโนเสาร์ด้วย พี่ก็ดึงไอ้นี่มา
ข้ามถนน
와, 태아 이거 뭐냐?
อุ้ยของเล่นเต็มมือแล้วว่าโก
그거 뭐야?
เอ้ยซื้อมาจากเมืองไทย อ่ะเห็นของไทฮาลูก
ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับ
와, 감사합 니다 해야 지.
นี่มีอีกนะมีอีกนะ
ขอบคุณขอบคุณครับสิ
어, 콩캅.
พยายามสอนให้พูดไทยอยู่ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบ
เขาไม่ชินหรอกเนาะ
แต่เหมือนแบบพูดได้อยู่แต่เหมือนแบบเหมือนปากหืนักมันจะมาทางฝั่งนี้มากกว่าไง
ซ้อของมาฝากหลาน ซื้อของมาฝากหลานที่เมืองไทย
태 장난감 많 이잖아. 하나 여기다 넣어놓 자.
แถวไหนอะคะพี่อะไรนะคะ
เออ
하나 여기다 넣어놓자.
โรงแรมอยู่ในซอยเนี่ยจ้ะติดกับโรงแรมนี้แหละ
แทฮาแทฮาจำได้เปล่า
와, 티라노.
ป้าบอกจะให้อะไรนี่
어,
เฮ้ย
어.
รถหล่นเลยรถหล่นเลย
아이, 욕심 많아 가지고.
จำได้เปล่าโอ้ยของเล่นเต็มเลย
아빠 하 나 줘. 이거 저 넣자. 가방에 많 이 있잖아.
<laughs>
이거
ของเล่นเต็มเลยของเล่นเต็มเลย
가방에 넣자. 이렇게.
ไปละได้ไดโนเสาร์แล้วสายได้ไดโนเสาร์แล้วเนี่ย <laughs> ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์บอกนี่
แต่ว่าถ้าจอง ถ้าจองในจะถูก
ไดโนเสาร์ประกบให้มาบอกดิบอกไดโนเสาร์ประกบให้
กว่า ออนไลน์
บอกประกบให้
보통 우리 아니 그
<laughs>
신청하면 핸드폰으로
2만 원인가? 12만 원? 여기
120,000
9만 원.
เขาทำว่าของหนูทั้งหมดมันคือ 네, 하고 싶어. 이렇게 먹어.
아. 일단은 부산은 저쪽 좀 걸어야 돼. 좀 저기 가면은 우리 그 여수에 그 모터마켓 있지? 생선 많이 있는데. 생선 많이 있잖아. 구이랑.
เอาละมาเกาหลีทั้งทีได้ไกด์แล้ว
그런 데 있어.
ได้ไกด์พาไปเที่ยวแล้ว
그 여기 는 아까 얘기했듯이 뭐 이제 그 막 분식 떡볶이 이런 거 팔고.
คือ
จะมีแบบพวกต๊อกบกกี้แล้วเหมือนแบบอาหารแบบ
พี่เกด
ตลาด
ไปเดี๋ยวข้ามไป พี่เกดบอกอยากไปเดินตลาดก่อนแล้วพี่เกดบอก
หรือว่าจะ
돼지고기 안 먹잖아. 돼지고기 안 먹으면 여기 이런데
แกบอกว่าเพราะว่ากินหมูไม่ได้ใช่ไหมร้าน
อ่ะไปเร็วไปเร็วแท้ห้าไปลูกไป มา แท้ห้ามา มาดิสาย ข้ามถนนนะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นไฟเขียวไฟแดงเราก็ต้องรีบข้ามหน่อยนะ ข้ามไม่ทัน อันนี้ข้ามมาที่บรรยากาศเป็นบรรยากาศของเขาเรียกอะไรนะตลาด
เลยอะเหมือนว่า
เป็นตลาดบรรยากาศตลาด
อ๋อคือร้านเนื้ออยู่ตรงนี้ที่แนะนำว่าโอเคใช่ไหมคะ
ส้ม ร้านผลไม้ โอ้ยดูสตรอเบอรี่ใหญ่มากอะ เอ้ย 9,000 วอนเองอะ ดูลูกดูลูกดูลูก 9,000 วอนเอง โอ้โหสตรอเบอรี่ดูดิ น่ากินมากอะ <chuckles>
กดของไว้ที่ไหนแกะฟางไว้เลยเออแล้วก็จิ้มเออนั่นแหละ
อันนี้คือขนมวะ ขนมอ่ะดูน่ากินอ่ะเหมือนขนมเป็นพวกขนมไหว้ขนมอะไรอย่างเงี้ย เออใช่จริง เหมือนขนมไหว้ขนมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นปลาตัวเล็กๆโหยตื่นตาตื่นใจ อยากกินทุกอย่าง อยากกินทุกอย่างอันนี้เป็นน่าจะเป็นตลาดผลไม้ก่อนเนอะอันเนี้ยเนาะตลาดผลไม้เนาะ เฮ้ยรองเท้าอ่ะ29,000 29,000 วอน
ถ้าร้านนี้ไม่มีที่นั่งอีกก็บอกเขากินอะไรก็ได้แล้วกันเนาะ
ถั่วแดง ของทอดพวกของทอด มีปลากิมจิ เออ
จริงเห็นปลาไม่สดนะเนี่ยแม่
ข้างทางแบบนี้แหละ
เนี่ยอยากกินแบบเนี้ยเออ
เนี่ยผักทอดของฉัน
연이서 때려잡았어.
เขาจะมีที่นั่งให้ดูดิ เออเนี่ยเป็นกุ้งเป็นพวกกุ้งทอดปลาทอด ต๊อกบกกีอ่ะ เป็นต๊อกบกกี อันนี้เป็นขนมหวานๆอ่ะเออเฮ้ย <laughs> อันนี้ของกินน่ารักมากเป็นตัวคิตตี้ดูดี เป็นขนม เป็นขนมเป็นตัวโมเดลเออไป อันนี้เป็นปลาเป็นพวกเต้าหู้เต้าหู้ปลาพวกเนี้ยแล้วก็เป็นน้ำที่เขาน้ำที่เคยกินนะเขาเป็นน้ำแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นน้ำปลาแห้งอ่ะบัส
ร้านนู้นไหมร้านนู้นคนเยอะกว่าไหม
เขาเก็บแล้วดีร้านเนี้ย เฮ้ยน้ำผึ้งเว้ย น้ำผึ้งน้ำผึ้งหยดใหญ่เลยทีละหยดทีละหยดเนี่ย น้ำผึ้ง เอาแม่เจอแล้วนี่ร้านถุงเท้าร้านรองเท้า ร้านหมวกแม่ถุงมือเจอแล้วนี่
ไปกินก่อนลูกแล้วเดี๋ยวค่อยกินอุด้งรอบดึก
วิถีชีวิตคนเกาหลีเวลาหน้าหนาวเขาก็จะเอาแบบเหมือนมีเตาถ่านอะ
เขาอยู่คนละจังหวัดกับเราเนาะ
เตาถ่านมาวาง เตาถ่านมีน้องหมานั่งอยู่ข้างๆเออน่ารักอะ อืม ร้านอาหารที่นี่ขายดีมากนะเออ ทุกร้านนั่งแน่นหมดเลย คนยืนรอเรียงกันแถวกันแบบเรียงคิวกันแบบนี่มากเลยอ่ะ อืม ร้านนี้คนเยอะมากอ่ะแน่นเลยสองข้างทางหมดเลยนะเนี่ย สองข้างทางเลย เขากินอะไร เขากินอะไรทำไมโอ้ดูสิ เต็มทุกร้านจ้าแถบนี้ค่ะเต็มทุกร้านเขามีชั้นบนด้วยนะ เขามีชั้นบนด้วย ส่วนมากจะเป็นชาบูปิ้งย่างขายดีนะแถวเนี้ย เนี่ยชาบูปิ้งย่างน่ากินอ่ะ ข้างยิ่งข้างในยิ่งเต็มเต็มทุกร้านอ่ะ อืม